คอยก่อนแม่คอยก่อนคอยก่อนนะลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกไปแล้ว ตกไปแล้ว เดี๋ยว คอยก่อนแม่คอยก่อนคอยก่อนนะลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกไปแล้ว ตกไปแล้ว เดี๋ยวคอยก่อนแม่คอยก่อนคอยก่อนนะลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกไปแล้ว ตกไปแล้ว หยุดลูกหยุดไม่มีอะไรเกิดขึ้นหยุด เกิดอะไรขึ้นลูกหยุดหมาหยุด โอ้ตกใจตกใจลูก หมาเกี่ยวอะไรด้วยหมาหยอดตกใจไม่หยอดร้อนร้อนร้อนไม่พูดเลยหมาเกิดอะไรขึ้นหมา จินนี่ไม่ แยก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 ไปไป ไป นอนมานอนลูกมา เจน เนี่ยมาแม่มา แม่ นี่เจ็บทะเลาะกัน ไปเอ็ดอีก หยอดพอแล้วลูก หยอด มีคนทะเลาะกัน เลมอน ไปแยกย้าย เห็นหน้าแม่เงียบ กำลังอบรมบัวลอยอยู่ เนี่ยพอเห็นหน้าแม่มานะแบบว่าเสียงเปลี่ยนเลยนะหยอดเมื่อกี้เสียงหยอดไม่ได้เป็นแบบนี้ <laughs> นี่กันบัวลอยก็หน้าจ่อยเลยแบบว่า โดนอบรมอยู่ อ๋อ ทีหลังบัวลอยอย่าทำแบบนี้ใช่ไหมหยอดบอกบัวลอย ทีหลังบัวลอยอย่าทำแบบนี้อย่าเกเพื่อนใช่ไหมบัวลอยฟังพี่หยอดเขานะเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะลูก รู้ไหมเนี่ย ทำตัวหงอกอ แสบก็แสบนะเราเนี่ยไหนดูหน้าสิ ไปเดี๋ยวจับไปแต่งตัวเป็นผู้หญิงกันดีกว่านิสัยจะได้ดีขึ้นเนาะหยอดเนาะ หยอดว่าไง อ๋อนิสัยไม่ดีใช่ไหมบัวลอยอ่ะ อ๋อ ทีหลังบัวลอยอย่าทำแบบนี้ บัวลอยอย่าทำแบบนี้พี่หยอดบอกว่าบัวลอยอย่าทำแบบนี้หน้าตาเหมือนแมวจรเลยเราเนี่ย อยู่กับแม่มานานเท่าไหร่แล้วทำไมหน้าตา ดูดิเนี่ยขนเนี่ยไปทะเลาะกับเขามาเนี่ยแล้วก็โดนเขากระกำเอาใช่ปะ นะ เนี่ยอ่ะ โอ้เขาอบรมอยู่ยังจะหาวใส่เขาอีก ไปแต่งหญิงกันดีกว่า อะ ไป ฝีมือใครฮะ ฝีมือใคร ฝีมือใครชวาจะมาเลย เลยเอา ไปเลยไปช่วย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 ไป ช่วยไป สกาย กาย โอ้ย อ้าวไงดี ฮะ ขึ้นไปทำไมกันน่ะหาทางลงเองเอาลงเองลูกลงอึ๊บลงมาแล้วหนึ่ง มาอ้าว ขอโทษไปทำไมอ่ะ แม่จะเปิดก็ได้อ่ะ เปิดก็ได้ไปแบบ ไป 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 ไปเอาลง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 อ่ะมาแม่ช่วยมา มา โอ้ไปไปกันแล้วไปกันแล้วอ่ะ มาก็ไปอึ๊บอึ๊บ ไป ไปขอโทษไป ไปเลยเว้ย โอ้โหไอ้นี่ก็เดินตาม มันคาบไปแล้ว มันคาบเข้าบ้านไปแล้ว เอามานี่น้ำ โน่นแล้วขึ้นไปโน่นแล้ว โตโร่โตโร่เล่นกับน้องกันลูก เอาไปไหนลูกไปไหน จะเอาไปไหน เอาคืนมา เอ้ยเอาคืนมาเลย คืนเอา โอ้โห บัง จิม